สวัสดีครับพี่โบ๊ทครับตอนนี้เราก็อยู่ที่บ้านพี่โบ๊ทนะครับบ้านพี่โบ๊ทเนี่ยก็ผ่านขั้นตอนของการเทฐานรากมาแล้วนะครับ ทีนี้ตัวฐานรากของบ้านพี่โบ๊ทเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของฐานรากแผ่นะฮะโดยการใช้ฐานรากแผ่เนี่ยก็จะเป็นการใช้ตัวหน้าตัดของตัวมันเองนะฮะในการรับหนักนะครับทีนี้ปัญหาและอุปสรรคที่เจอเบื้องต้นนะครับตอนแรกก็คือจะมีฐานรากบางตัวที่มันตรงกับตัวบ่อน้ำเดิมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มันจะต้องมีการ ขยับฐานรากหนี เพราะว่าตัวสระน้ำเดิมเนี่ยเราจะต้องกลบ นะครับมันก็เลยเป็นดินถมใหม่ไม่สามารถรับหนักได้นะครับนั่นคือตัวนี้ก็จะมีการแก้ไขไปแล้วนะครับครับ เดี๋ยวเวลาที่พี่โบ๊ทมาหน้างานนะครับเดี๋ยวพี่โบ๊ทก็จะเห็นนะครับเดี๋ยวผมจะทำระดับไว้ให้ดูนะฮะว่าตัวอาคารพี่โบ๊ทเนี่ย อาคารโดยรวมเนี่ยนะครับจะสูงอยู่ที่บวกเจ็ดสิบเซนนะครับเดี๋ยวผมจะทำระดับไว้ที่ตัวเหล็กไว้ให้ดูนะฮะ ศูนย์ศูนย์นะครับที่เราคุยกันไว้ก็จะอยู่ที่ระดับถนนนะครับอ้างอิงจากถนนไประดับศูนย์ศูนย์นะฮะขึ้นมาตัวอาคารโดยรวมเนี่ยอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบเซนนะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามทำระดับไว้ให้เห็นตลอดตลอดนะครับก็จะได้เห็น การการทำงานนะครับและจะได้เห็นภาพรวมไปเรื่อยๆว่าตัวอาคารของเราเนี่ยสูงประมาณเนี้ยโอเคไหมนะฮะ ทีนี้เราลองมาดูเรื่องของการขุดกันบ้างฮะ ของบ้านพี่โบ๊ทเนี่ยขุดลงไปเนี่ยค่อนข้างลึกนะฮะ ขุดไปอยู่ที่ประมาณสักสองเมตรนะ สองเมตรนะฮะ ดูจากชั้นดินนะฮะอันนี้ดินถมนะนี่ดินเดิมนะฮะตรงส่วนนี้ก็จะถึงตัวชั้นดินที่ สามารถรับน้ำหนักได้หรือว่าเจอดินแข็งนะครับ พูดถึงเรื่องของฐานรากกันสักนิดนึงนะฮะตัวฐานรากเนี่ย ตัวฐานรากแผ่เนี่ยซึ่งตัวเขาเองเนี่ยนะครับเป็นการใช้หน้าตัดนะครับในการรับน้ำหนักนะครับหน้าตัดของตัวเขาเองเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะ มีสิ่งสำคัญอยู่สองส่วนนะครับ ส่วนแรกก็คือ ตัวการขุดเนี่ยจะต้องขุดไปจนถึงชั้นดินที่สามารถรับน้ำหนักได้หรือว่าชั้นดินแข็งนะครับ แล้วยังแล้วยังเคาะทิ้งเคาะใหม่เคาะใหม่ เคาะเคาะเคาะใหม่ แข็งแล้วเจอเจอเจอดินแข็งแล้ว สองคือเป็นเป็นทริคแล้วกันนะทริคก็คือ ตอนที่แมคโครขุดเนี่ย ต้องสังเกตนะฮะตัว ปลายของแมคโครเนี่ยเขาจะมีตัว ส่วนที่เป็นปลายแหลม ที่เอาไว้ เจาะนำ ตะกุยดิน เพราะนั่นคือตรงที่ปลายที่เขาตะกุยนะฮะ มันจะทำให้ดินมันพรุ่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนที่ แมคโครทำการขุดเสร็จแล้วจนถึงดินแข็งแล้วเนี่ยนะฮะจะต้องมีการนำดินเศษดินพรุ่ยเนี่ยออก และมีการบดอัดซ้ำนะฮะ อีกหนึ่งรอบอันนี้เป็นทริคนะครับเพราะว่า พอดินมันพรุ่ยเนี่ยมันก็จะมีสามารถดินสามารถจะยุบตัวได้อีกนิดหน่อย เพราะฉะนั้นคือมันก็เป็นสาเหตุของเรื่องของการขยับตัวเรื่องของรอยร้าวเรื่องของรอยแคร็กเล็กๆน้อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสำคัญที่สุดเลยคือ ขุดให้ถึงชั้นดินแข็งแล้วก็อย่าลืมบดอัดอีกทีซ้ำด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวก็เรากำลังจะบ่ม คอนกรีต คอนกรีตนะเดี๋ยวเรากำลังจะบ่ม เดี๋ยวเราจะบ่มคอนกรีตกันแล้วนะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะส่งรูปไปให้ดูนะครับพี่โบ๊ทครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับพี่โบ๊ทครับ สวัสดีครับ